ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหน้าหาดนะครับ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เยอะไหม
เยอะแล้ว ไม่เยอะไม่เยอะ
<laughs>
นั่งรถ
ใช่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สายตาเดินได้ประมาณแสนล้าน
ใช่ วันนี้เรามาอยู่ที่งานพลุพัทยานะครับ จะบอกว่า ก็บรรยากาศดีมาก ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าเราออกมาตั้งแต่ตอนบ่ายสาม ตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วเราก็เพิ่งถึงนะครับ
ออกจากพัทยามาพัทยาหนึ่งชั่วโมง
อืม <laughs>
มีอยู่จริง
ออกจากพัทยามาพัทยา
เดี๋ยวเราจะเดินไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนไม่ต้องเห็นบรรยากาศหรอก แค่เห็นพวกเราก็พอ
เราจะมาพัทยาหนึ่ง
ให้ก่อนอันดับแรก
เตรียมร่างกายให้พร้อม
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
ไม่ต้องเที่ยวอะไรมาเลย
เตรียมร่างกายให้พร้อม
ไม่ ไปไปวิ่งไปวิ่งรอ
เตรียมเตรียมร่างกายพร้อมเพราะว่าเรามาพัทยามายังไงพัทยาให้เหมือนมาอินเดียนะ พี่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 
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ไม่ ต้องเตรียมตังมาครับเตรียมเตรียมตังมาพอ
ตอนนี้เราจะถึงหน้าเวทีแล้วนะครับ แต่ว่าโอ้โห คนแบบสุดยอดอะไหนพาเที่ยวพัทยาดิ
นี่ครับเรามาเที่ยวพัทยาครับ
จังหวะจังหวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต้องเห็นหน้านะ
อุ้ยนี่ไงเสือ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงแบบหน้าเวทีแล้วครับ จะบอกว่าคนแบบเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก
มันสามารถถ่ายรูปให้ได้
และเราก็ได้มาที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ บังเอิญโชคดีมากๆที่มันมีที่ว่างปล่อยให้เช่านะครับ ไม่งั้นไม่มีที่นั่งแน่นอนเลย
บานาน่าโบ๊ทไหม
โอ้ยว่าอยากอยากขี่
ลองพายวายตกน้ำดูสักรอบหนึ่งดู
อ๋อนี่
ระหว่างนั่งรอนะครับ เราก็ไม่มีอะไรทำครับ เราก็ได้ชวนคุณบีวีรพัฒน์นะครับ ออกมาเดินเล่นหน้าหาดครับ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศหน้าหาดจะบอกว่ามองไปก็เห็นแต่คนเลยครับ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงหน้าเวทีนะครับ เราไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเราไปเดินชมวิวเล่นๆกันครับ
นี่ไง ตัวนี้ออกแล้ว ตอนนี้ทำไงก็ได้ให้ขึ้นขึ้นไปให้ได้ก่อน
ขอ เขาก็เปิดทาง
เดี๋ยวหาที่เหมาะๆเจาะๆก่อน ตรงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วเพราะมัน ถ้าสมมุติว่าเดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับมันก็จะ มันก็จะเดินออกขึ้นไปข้างบนยากมากๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแบบ ถ้ามาแล้วเนี่ยมันต้อง ต้องนั่งแล้วนั่งเลยอ่ะแบบพยายามอย่าอย่าลุกมากเพราะว่าถ้า เท้าเราเปื้อนทรายใช่ไหมครับมันก็จะ ไปเหยียบเสื่อเขามันก็จะเปื้อน
เราเราเราเข้าไปก่อน
นี่นี่ไปทางนี้ได้อยู่ทางทางที่เขาออกมาดี
เออเนี่ยเราเรา
อืม แน่นมาก
เห็นไหมครับว่ากว่าจะเดินเข้าเดินออกได้มันยากมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ฉี่แล้วก็หาอะไรทานให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยออกมานะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ บางคนเขาก็แบบปูเสื่อปิดทางเดินไปหมดแล้ว เราก็แบบออกไม่ได้แล้วครับ <sighs> เราออกมาได้เกือบสุดทางแล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญมาเจอตรงหน้าเวทีพอดีมันแบบบรรยากาศดีมากครับ ก็เลยขอจอดถ่ายวิดีโอสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย ถึงจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มครับ
ก่อนเมื่อกี้ยังคนน้อยอยู่เลยอ่ะมันไม่คนเต็มแล้ว
อ่ะตอนนี้นะครับเราจะพาไปหาของกินนะครับ จะบอกว่าโอ้โห คนเยอะมากๆแล้วแบบเดินจนเหนื่อยแล้วตอนนี้เราต้องไปกินแล้วครับไป
เยอะมาก ไป
เดี๋ยวพาไปซื้อของกินกัน คนก็จะแบบทยอยมาเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าแบบถ้ามาดึกกว่านี้ก็คือจะไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องรีบต้องรีบมาให้เร็วๆหน่อย เพราะว่า
ได้
ถ้ามาช้าก็ไม่มีที่นั่งแล้ว
ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเดินหาย
ก็ ใช่ก็ต้องเดินแบบนี้เลย โอ้โหจะบอกคนเยอะมาก นี่นะครับ แต่ก็โอเคครับ ไม่ร้อนมากมีลมมาเรื่อยๆครับผม ไส้ย่าง ลวกจิ้ม แต่ว่ามันก็ต้องแบบต่อแถวเหมือนกันเนาะใช่ปะอ่า โหน่ากินวะ เอาน้ำไหม อุ้ยแต่ปวดฉี่แน่เลยวะไม่เอาอ่ะ ไปหาเพื่อนเราก่อน เฮ้ยนี่ไง อยากกินอ่ะ ดูตารางก่อน อยากดูว่าแบบยังไง เฮ้ยบีกุ้งดอง อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง
อ่าเราที่เรากินกันนะครับ
แต่แต่จะบอกว่าพกเงินสดมาก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า
ไม่หิวแล้ว
มันแบบสะดวกบางทีเน็ตก็ช้านะครับ
จัดไป
เป็นเท่าไหร่ครับสองร้อย
คนเยอะมาก
ไป
ไป
แนะนำนะครับให้พกเงินสดมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเน็ตมันแบบ
ใช้ไม่ได้อะ
ช้ามาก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 อ่ะ อาหารทะเลเยอะมากจริงๆสมกับแบบพัทยา
โอ้ย ได้ได้
เนาะ
อันนี้กินน้ำมะพร้าวนะ
เอาน้ำมะพร้าวปั่น เอาน้ำมะพร้าวเนาะ แก้วละ
อ่า
แก้วละห้าสิบบาทนะครับ
จ่าย ช็อป
หิวเราต้องกิน
<laughs> เดี๋ยวว่าจะออกมาไม่ได้เลย
ใช่ แล้วก็ต้องไปเข้าห้องน้ำให้เสร็จ
เออ ใช่แล้วคนตอนนี้ประมาณที่เท่าสายตาเห็นนะครับประมาณแสนล้านคน ของกินเยอะมากครับเป็นของทะเล สมกับ
ถามว่าถามว่าคนเยอะก็
อยู่ชายหาดเลย
ก็เยอะแต่ว่าถามว่ามาอีกไหม
มา
มาอีก
<laughs> ต้องมา เนี่ยแม่ค้ากำลังปั่น
นี่เราก็ได้ของกินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
เราก็จะไปหา
หลังจากนี้รถบี <laughs> หลังจากนี้เราก็ต้องไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ มันต้องไปเข้าห้องน้ำเซ็นทรัลหรือเปล่าวะ
เออ ที่แถวร้านนี่มีไหม โอ้เข้าไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ คนเยอะมาก
ร้อนมาก
แต่ฝั่งเขาก็ไม่ค่อยไปดูข้างในเนาะ ส่วนมากจะเป็นคนไทยเข้าไปดูมากกว่า
ใช่ ฝรั่งเขาอยู่แต่ร้านนั่งดูครับ
เออส่วนส่วนมากฝั่งเขาก็อยู่ตรงร้าน มีแบบ โอ้โห เซเว่น ถ้าใครอยากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าแบบให้ ให้ซื้อเข้ามาก่อนเนาะ เพราะว่าเซเว่นแบบต่อ
ใช่
ต่อคิวเป็นแบบ หนึ่งชั่วโมง
ยาวมาก
บีมันต้องเข้าห้องน้ำตรงไหนเขาเริ่มปวดฉี่แล้ว ไหน ได้เหรอ โทษนะครับพี่ ปกติห้องน้ำเข้าตรงไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้นะ หนูต้องไปแค่โรงพักนะอ่า
อ๋อ
แล้วก็หรือไม่ก็บนห้างแต่ตอนนี้ลงอ่าบนห้างเซ็นทรัลเลยอะหนู
อ๋อบนห้าง ครับผม
เพราะว่าแล้วก็โรงพักตอนนี้ยาวเหมือนกันหรือไม่หนูก็ตรงไปซอยสิบซอยสิบมันจะเขียนว่าอาบห้องน้ำอ่าแถวนี้ไม่มีแต่หนู
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
อ่าตรงไปเลย โรงพักก็ได้หนูโรงพัก
ไป เราไปหาตำรวจกัน
ตำรวจ
<laughs> บี
ดูเหรอ
ใช่
ไปเลย
ตอนนี้เรามาจากห้องน้ำแล้ว กำลังต่อแถว
ไป ไป
ต่อขบวนรถไฟ
ไปไปที่พักไปที่นั่งไปที่นั่ง
ทางนี้ใช่ไหมบี
ใช่ นี่แหละ
เนี่ยเราดูนะครับ กว่าจะเข้าไปถึงตรงที่ตัวเองนั่งนะครับ นานมากๆ เดินไปเหยียบเสื่อเขาไป บางคนเขาก็
คนเยอะเกินว่ะ
วีนใส่เลยครับ
มองหาคนอยู่
อะไรนะบี
เราหาคนอยู่
ตรงไหนวะ
ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นวะฝั่งนี้แหละ
ตอนนี้เราเกือบจะถึงที่ที่เรานั่งไว้นะครับอีกนิดเดียวครับ
อ่า
เอามันติดตรงนี้ว่ะบี
กว่าจะถึง กว่าจะมาได้ครึ่งทางก็ลำบากยากเย็นมากเหมือนกัน
บีมันติดตรงนี้วะ
เออนั่นไง
อ๋อ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบี
ตอนนี้เริ่มสุ่มเสี่ยงครับมรมรสุมกำลังจะมา
อันตรายมาก ฝนลงเม็ดแล้วครับทุกคน
ตอนนี้เริ่มอันตรายแล้ว
จะบอกว่า ถ้าสมมติตกมา เหมือนสึนามิอ่ะ
เออ
เหมือนสึนามิมา
คนก็น่าจะเหมือนแบบ เหมือนเคยเห็น
อุ้ยนั่นไง
เห็นแมงวันไหมครับมีรุยครับแมง
เนี่ย ตอนนี้คนก็กำลังแบบตระหนกตื่นตระหนกตกใจเพราะว่า
เออ มีเม็ดฝน
ฝน
ไม่มีใครตกใจมึงสองคนนั่นแหละตกใจ
ลงมาครับ มีมีฝนสถานการณ์ตอนนี้ครับมีฝนลงเม็ดมาแล้วครับเริ่มโปรยปลายลงมาตอนนี้คนเริ่มแตกตื่นแล้วครับตอนนี้
ไงบ้าง
ทุกคนครับวันนี้ภาษาเขมรนำซื้อเสนอมาคันหนึ่งคำครับว่ามีรุยครับมีรุย
ไม่รู้คืออะไร
แมงแมงวันครับแมงวันคนแตกตื่นเหมือนแมงวันครับ
<laughs>
ได้เวลาดูพลุแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โฮ ดีมาก จะบอกอยากให้ทุกคนมานะครับ อยากให้มาจริงๆ มันพอมาเห็นจริง
โอ้สวยว่ะ
กับตัวจริงๆแล้วอ่ะ แบบ
ดีดูดีมากอะ
ใช่ไหม
จริง โอ้
อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับพลุของประเทศจีนเหรอ
สำหรับอ่าการแสดง การแสดงของผู้ประเทศจีนนะครับ
อ่า
ประมาณนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น
เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งครับก็สวยมากครับ
อ่าแต่ว่าควันเยอะนิดนึงเสียดายแล้ว
อ่า ใช่ครับก็รอดูต่อไปครับว่า
ลม มันต้องอะไรนะ
มันต้องไปอยู่ตรงกลางอ่ะ มันถึงจะไม่เห็นควัน
ไปไหม <laughs> เธอเธอมาเธอมากับใครอ่ะ
มาคนเดียวค่ะ
ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีค่ะ
แล้วคนเสื้อน้ำเงินคือใครอ่ะ
เพื่อนค่ะ
อ๋อ โอเค
Yeah.
ตอนนี้นะครับก็พลุได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูพลุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะพากัน ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเหมือนกันครับ เราไม่มีที่หมายปลายทาง แต่ว่าอากาศดีมาก จะบอกว่าไม่ร้อนเลยครับ ถามว่ามาดูแล้วคุ้มไหม โคตรคุ้มเลย ปีหน้าก็อยากมาอีก ใช่ แต่ว่าแบบอยากมาให้พร้อมกว่านี้แบบ เงินหนากว่านี้ <chuckles> จะไปเที่ยวร้านเหล้าให้สุดๆไปเลยนะครับ ทุกคนจะบอกว่าแบบ
ทุกคน
<laughs> ใช่ไหมจะบอกว่าพลุเนี่ยสวยมาก สวยมากแบบมีหลายรอบด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จะบอก เออ
ทุกคนครับจะบอกว่าพลุเนี่ยสวยมาก จะบอกว่าคุ้มค่ากับการที่เราเนี่ยเดินทางมาพัทยาเนาะบีเนาะเออ
ใช่ จะบอกว่า
บอกความรู้สึกหน่อยดีว่ามันเป็นยังไงบ้าง
จะว่าพลุมีหลายรอบมากแล้วก็มีหลากหลายประเทศเช่น
เออ มีหลายประเทศแล้วแบบ
เช่นนะครับอ่าสิงคโปร์มาเล
ใช่ สวยมาก
อินโดก็เซอร์เบีย
อ่า จะบอกว่าคุ้มค่ากับการที่ได้มาดูพลุมากๆเลยนะครับ
เออ
แต่จะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมแบบไม่ว่าจะเป็นแบบมาจองที่ไว้ก่อน หรือว่าแบบเดินทางมาก่อนเวลาเพื่อที่แบบเราจะได้มาจองที่ไว้เพื่อที่จะดูพลุนะครับ
ใช่ อ่า
จะบอกว่าทำธุระทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กินข้าวกินอะไรมาให้อิ่มก่อนนะครับ แต่ถามว่าคนเยอะแบบนี้มันเหนื่อยไหม มันก็ไม่เหนื่อยหรอก แต่พอมาดูพลุแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหคุ้มค่ามากๆอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองมานะครับ ปีหน้าเดี๋ยวว่าการเตรียมความพร้อมเตรียมอะไรให้เรียบร้อยเตรียมเงินให้พร้อมแค่นั้นก็พอครับเนาะอ่ะเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวเราขอแบบปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับดีอ่ะฝาก
ครับอันนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
subscribe แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีคอนเทนต์อื่นมาทำให้ดูอีกนะครับ
ใช่ครับถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะทำคลิปมาฝากบ่อยๆนะ นี่